ตอนนี้ Makeup T เราอยู่ที่ปาจีนครับ
เช้าที่แสนสดใส
เช้าที่แสนสดใสของ Makeup T นี่ครับกำลัง
สดใส หรือเปล่า เช้าที่แสนสดใสของเจ้าสาว
เตรียมแต่งหน้าเจ้าสาวครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งเดี๋ยวเก็บบรรยากาศการแต่งหน้าแล้วก็บรรยากาศงานมาฝากกันครับ วันนี้เป็นเช้าเที่ยงครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศทั้งสองรอบมาฝากกันเลย โอเค ไปเลย
A change in the seasons, a change in the wind. When you meet that person, you'll know what is meant by that. Uh-huh. Where have you been hiding? So glad that I found someone to circle all the planets around on. Uh-huh. Now that I found you, I don't want no one else. It's our story to tell. Now that I found you, I don't have to pretend. Everything just makes sense. A change in the reason, a place to begin. When you change direction, you'll know what is meant by that. Uh-huh. Where have you been going so?
เสร็จงานจนได้ครับ อาทีน่าขอหนึ่งสามช่าหนึ่งกลุ่ม
ไม่
ขอสามช่าหน่อย
ไม่ ว้าย
เสร็จงานแล้วครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวต้องไปหาที่พักกันต่อครับ เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้มีเจ้าสาวต่อที่ปราจีนนี่นะครับ ดีครับไม่ต้องวิ่งไปไกลต่อที่ปราจีนนี่เลย ไปครับ ไปลุยกันต่อ